สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสรุปสามตัวบนสองตัวล่าง ในคลิปคลิปเดียวกันครับ คำเตือน ทางช่องไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับ ดูเพื่อเป็นแนวทางไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ มารับชมสองตัวล่างก่อนนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สองตัวล่าง ตัววิ่งตัวรูด รูดศูนย์รูดสองเด่นสามสี่ห้า จับคู่กันก็ได้ดังนี้ครับ สามศูนย์ สี่ศูนย์ ห้าศูนย์ สองสามสองสี่สองห้า อย่าลืมไปกลับด้วยนะครับ ประจำงวดวันที่เก้าเอ่อที่หนึ่งเดือนเก้าปีหกหก สรุปสองตัวล่าง ต่อไป เป็นสรุปสามตัวบน สามตัวบนของรัฐบาลไทย งวดประจำ วันที่หนึ่งเดือนเก้าปีหกหก สามตัวบน หลักร้อย เด่นสองกับหก หลักสิบเด่นสามกับสี่ หลักหน่วยเด่นเจ็ดกับแปด จับคู่กัน ได้สองสามเจ็ด สองสามแปด สองสี่เจ็ดสองสี่แปด หกสามเจ็ดหกสี่เจ็ด หกสามแปดหกสี่แปด ทั้งหมดก็ได้แปดคู่ครับ ชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะได้รับชมคลิปต่อๆไป ขอบคุณครับ